สวัสดีครับเพื่อนๆก็ตอนนี้เราจะเดินทางไป เที่ยวที่วัดป่าภูผาสูงนะครับผม รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองของผมนะครับที่จะไปเที่ยวที่วัดป่าภูผาสูงเนาะ แต่ว่ารอบนี้จะมากับแฟนนะครับผม เส้นทางไปนะครับตอนนี้ก็มีแต่ วิวภูเขานะครับ สองข้างทางนะครับผม ข้างหน้าก็เป็นวิวภูเขาเนาะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน หมายเลขหนึ่งศูนย์สามสี่นะครับผม เป็นทางหลวงชนบทนะครับผม นี่นะครับทางข้างหน้า ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะเพื่อนๆนะเป็นภูเขาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะครับผมนี่ ให้เห็นนะครับ คนน่าจะไปเที่ยวเยอะนะเพื่อนเพราะว่ามันก็ ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับเพื่อนๆก็ใกล้ถึงแล้วนะครับผม อีกประมาณแปดร้อยเมตรนะครับผมซึ่ง วันนี้ถือว่าคนเยอะมากนะครับเพราะว่าเห็นจากรถที่ทยอยกลับนะครับ เพราะว่าวัดป่าภูผาสูงเขาเพิ่งจะทำสกายวอล์กให้เดินชมหน้าผาวิวนะครับ คือคนก็จะเยอะมากเลยครับนี่เห็นจากรถที่ทยอยกลับลงมานะครับผม ทางก็จะเป็นช่วงขึ้นเขาลงเขานะครับ ประมาณนี้เลยนะผม ก็ จะมีเจดีย์ที่เขาเพิ่งสร้างเสร็จนะเพื่อนๆนะ ก็ถือว่าใหญ่อยู่นะครับผม นี่นะครับก็มาถึงแล้วนะครับวัด ทางเข้าก็จะ ประมาณนี้นะครับผม จะมีเจดีย์อยู่นะเมื่อกี้นี่ผมเห็นป้ายเจดีย์อยู่ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับผม เนี่ยไม่เชื่อพี่ว่าคนเยอะเนาะจะมีที่จอดไหมนั่นน่ะ เต็มละ นี่นะครับคนก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับผม มอไซค์จอดไหนได้ มอไซค์จอดไหนครับ จอดนี่ มันไม่มีงานอะไรหรอกคุณมันเป็นสกายวอล์ก มันจะมีที่จอดให้เราไหมเนี่ย เต็มเลย นะลงก่อน
สวัสดีครับเพื่อนๆก็วันนี้เรามาเที่ยวที่วัดป่าภูผาสูงนะครับผมคนมาเที่ยววันนี้เยอะมากนะครับผม ก็ เพราะว่าเขาเพิ่งทำเขาเรียกอะไรนะสกายวอล์กเหรอสกายวอล์กให้เดินชมนะครับเป็นวิวหน้าผานะครับผม ก็นี่นะครับ ถือว่าสวยงามอันนี้เป็น พระบรมธาตุเจดีย์ศรีภูผาสูงนะครับผม นี่นะ คนต่อแถวทำบุญเยอะมากนะ นี่ก็จะเป็นเจดีย์องค์ใหญ่นะครับผม นี่ก็ เป็น เรียกอะไรนะ คล้ายๆเป็นพระไหว้พระข้างในนะครับผม นี่ก็เป็นพระนอน นี่พระนอนองค์ใหญ่นะครับผม องค์ใหญ่ พระพุทธปารินิพพานหินทราย นี่ก็จะเป็นพระ น่าจะเป็นพระแก้วมรกตนะครับ นี่ นี่นะครับเพื่อนๆก็เป็นวิว เจดีย์นะครับผมที่ทางวัดเพิ่ง ก็คนเยอะมากนะครับผม ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปดู เจดีย์นะครับผม คนเยอะมาก นี่เป็นลูกนิมิตขนาดใหญ่นะครับผม นี่ ภายในก็จะเป็นเจดีย์ ขนาดใหญ่นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ เป็น พระบรมธาตุเจดีย์ศรีบัวผาสูงพระธาตุจอมผานะครับผม ก็สามารถมากราบ บูชาขอพร ต่างๆได้นะนี่นะบริเวณตรงนี้นะผม
ดอกบัวขีบดอกบัว ใช่ไหม
ข้างล่างก็จะเป็น รูป พระพุทธรูปนะครับ ก็ลายล้อมเจดีย์นะผมก็ถือว่าเยอะอยู่นะผมนี่นะ เสียงของดังมากนะครับผม เยอะวันนี้ ไป ตอนนี้แดดร้อนมากเลยนะครับผมก็ พยายามเดินอ้อมเจดีย์นะครับผม คนเยอะนะเพื่อนๆนะ นี่ครับก็จะมีเอ่อ เป็นรูปปั้นต่างๆนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมวิวด้วยนะครับผม นี่นะ ข้างในก็จะเป็นพระพุทธรูปนะปั้น
ไม่ใช่พระพุทธรูป
กับพระพุทธรูปนั่นแหละ
ไม่ใช่ อันนี้เรียกว่า
นี่แต่มันคงจะไม่อยู่ในที่มืดนะครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราขึ้นไป เขาเรียกอะไรสกายวอล์กนะครับไปชมวิวนะครับผม ความสวยงามของ วิวหน้าผานะครับผม
ถุงเท้าก็ให้ไปตรงนี้ เพื่อนนั่นน่ะบอกให้เก็บในกระเป๋า
สามีตายก็เพราะนางเป็นเหตุ เมื่อสามีตายแล้วครั้นจะกลับประพฤติโดยอุ้มลูกคนเล็กและจุเดินไปด้วยความทุลักทุเลอ่อนอย่างหนักดูน่าสังเวชยิ่งนัก นางเดินทางมาถึงริมฝั่งแม่น้ำอัจมนวดี น้ำเกิดลงต่ำ
ขึ้นฝั่งนะ
เนื่องจากฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมา
หรือต้องขึ้นทางไหน
นางจึงไม่สามารถจะนำลูกน้อยทั้งสองข้ามแม่น้ำไปพร้อมกันได้เพราะนางเองก็ว่ายน้ำไม่เป็น
นี่นะครับเป็นวิวสวยมากนะเพื่อนๆนะเห็นไหมครับ นี่สวยมากเลย
แม่หนูขอถ่ายได้ไหมอ่ะขอถ่ายข้างล่าง
สวยมากนะครับผม
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่หลุดหรอก
เป็นวิวหน้าผานะเพื่อนๆนะ นี่วิวสวยมากนะครับผม มาดิ นี่นะครับเป็นวิว นี่นะคนเยอะมากเลยเพื่อนๆ ข้างล่างก็เป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับผม นี่เป็นวิวหน้าผานะครับผม สวยงาม
เป็นที่ต้านทานหรือเป็นที่ป้องกัน
ข้างในก็เป็น
แก่ผู้ไปสู่ความร่มได้ ในเรานั้น ที่มีอยู่
บนขวามือนะทางลงไปกราบหอศิลป์ กราบ
ว่ะ
ในทางพระพุทธศาสนา หมวดที่สี่ เสนอ ตอนที่ห้าพระนันทาเถรี
ตุ๊กไปเร็ว ไปไหว้ก่อนสามคน
อีกฝ่าย
ไม่ยองนี้ไม่ได้ เออไป
เป็นพระธิดาของพระเจ้า
นี่เป็นวิว อย่างสวยนะครับตรงนี้ สามร้อยหกสิบองศา
นาง แต่เพราะ มีพระสิริโฉมงดงามยิ่งนัก และลักษณะน่ารักและเลื่อมใส พระประยุรญาติจึงพากันเรียกว่า รูปนันทาบ้าง
คนเยอะมากนะเพื่อนๆมาวันนี้ ก็จะมีจุด ให้เราไหว้ต่างๆนานานะครับ
ทาเถรี
นี่นะจุดนี้ก็เป็น
กำลังเพลิดเพลินชื่นชม
อีกจุดหนึ่ง
โฉมของพ่อหญิงนั้น ทรงอธิษฐานให้ลูกหญิงนั้นปรากฏได้เป็นหญิงสาววัยรุ่น
ระวังลื่นนะ ถ่ายไหมเนี่ยสกายวอล์คคุณถ่ายยืน เป็นวิวน้ำตกนะครับผม ก็ทาง ลงมา บรรยากาศภายในวัดก็ถือว่าร่มรื่นนะครับ ปีที่แล้วที่มานี่ก็เขายังทำอะไรไม่เสร็จนะ เลยไม่ค่อยได้มี ที่สวยๆให้มาถ่ายรูปเท่าไหร่นะครับผม ร้อนมากเลยนะครับแดดฆ่าคนมาก นี่ก็จะเป็น บริเวณ หน้าผา นี่นะฮะ นี่ก็เป็นผารากไทรนะครับผมก็จะเป็นกิ่งต้นไทรยื่นออกไป ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับผม นี่ก็เป็นจุดที่เขาให้ตั้งถ่ายรูปได้นะเพื่อนนะ ข้างหน้าข้างล่างก็จะเป็นวิวสวยงามนะผม นี่ วันนี้เรามาอยู่ที่ ผาต้านลมแล้วนะครับ นี่นะ นี่ ถือว่า สวยงามนะครับผม วิวข้างล่าง ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ
ระวัง ประมาทนะไปยืนถ่ายแบบเนี้ย